สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Brainrot Evolution กันนะครับ พอดีผมก็เล่นมา แบบ เล่นมาแล้วอะครับรวมถึงเวล8แล้วครับ เดี๋ยวเรา ฟาร์มกันต่อเลยครับ ตัวเดียวอะครับ จะได้ตัวใหม่แล้วครับ
Bombombini Gusini.
เคได้มาแล้วครับ บอมบากูนี่กูซีนี่น่าจะมันแบบนั้นแหละ โหตีแรงมากครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ฟาร์มต่อเลยครับ โลกนี้ก็มีบอสนะครับ นี่เดี๋ยวเรา จะ rebirth นะครับ เดี๋ยวเรามากบก่อน นี่ ทูร้อยยางต่อดีกว่า อีก 100K ครับ อีก 100K XP จะถึงแล้วครับ โอเค เดี๋ยวสู้ต่อเลย เราเปิดกล่องกันนะครับ เราก็จะได้มาอีกกล่องนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะหา อีกอันนึงด้วยเขาจะได้เปิด2อันพร้อมกันเลย นี่ครับดูดิก็จะมีแบบ diamond พวกนี้อ๋อผมมี2อันอยู่แล้ว จำไม่ได้ว่ามี2อัน โอเค เดี๋ยวได้อะไร เดี๋ยวก็แค่ relic เนี่ยนะ2 relic เดี๋ยวผมค่อยใส่ relic ดีกว่า เดี๋ยวฟาร์มต่อก่อน โอเคเราจะได้
Ballerina Cappuccina.
บาเรนาคาปูชิน่ามาแล้วครับ โอเค อันนี้เป็นตัวผู้หญิง เดี๋ยวฟาร์มต่อดีกว่า นี่เดี๋ยวดูว่าผมจะตีกล่องนี้เร็วมากเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรา pass ฟรีก่อนนะครับ Easter Pass โอเค ได้แล้วเดี๋ยวก็ลองตบตัวนี้ ไม่ไหวมั้ง ตอนนี้เราได้
Boneca Ambalabu.
บูมเบ ร่าอาบูเรเรรู น่าจะอ่านถูกมั้ง เดี๋ยวฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวค่อย rebirth ดีกว่า สู้ได้ยัง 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 เหมือนจะไม่ได้เลยอ่ะ อาจจะได้มั้ง พอเรื่องเอาครึ่งหนึ่งแล้วก็ น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง โอ้ย ไม่ไหว โอเค เมื่อกี้เล่นเพลินไปหน่อย เดี๋ยวมา rebirth กันเลย นี่ครับเราจะได้ Daily Quest แล้วก็ 50% Brain Rot Strength แล้วก็คูณ 2 XP อะครับ แล้วก็แบบตอนนี้เราก็กลับมาเป็นชุ่ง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 ทุ่ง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 สฮารุแล้วตอนนี้เราก็กลายเป็นตาเลโลตาลาลาแล้วครับ
Trallallero trallallà.
เดี๋ยวเราก็ฟังต่อนะครับ ก็ดีนะที่แบบโอ้โหเร็วมากเลยอะได้บอมบ์ดีโลกล็อกกดีโลแล้ว
Bombardiro crocodilo.
โอเคเรา มันมีคูณ2 strength ด้วยครับ 50% strength นะครับ แล้วน่าสู้เบอร์เบลอประตปิมได้แล้วครับ ไม่ได้
Scimpanzini bananini.
อ้าวได้แล้วมีเพื่อนน่า
Wa wa wa.
มีเพื่อนตบอ่ะ ได้ชิมบันซินีบาดานีนี่มาแล้วครับ ไปตบตัวอื่นต่อเลย น่าจะตบเบอร์เบลอประตปิมทีเดียวน่าจะตายได้แล้ว คือมาดูหน่อยดูหน่อย
Brr brr patapim.
สองทีได้แล้ว แล้วก็เราก็เจอเบลอเบลอประตปิม โอเคแล้วน่าตบตัวนี้ได้แล้วไหม เฮ้บ เฮ้ บ
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
ได้ แล้วได้อูดิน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 ดำมาแล้ว โอเค เนี่ย ตีเบลอเบลอปตะปิมให้ตายหมดเลย นี่ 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 นี่แน่ เอ็กคอนเอ็กคอนเอ็กคอนเสร็จแน่ เบลอเบลอปตะปิมหายหมดเลย ยกเว้นตรงนั้นนะ
Li la ri la.
ตอนนี้เราก็ได้เลลีลีเลลีหลามาแล้วอะครับ เราตบตัวเองได้เลย โอเค เดี๋ยวเราต้องเวล8ก่อนนะครับ ถึงจะไปอีกโลกหนึ่งได้ โอเค เดี๋ยวเราก็ตีเบลอเบลอปตะปิมให้หมดเลย เบลอเบลอปตะปิม
เอาเขาโทรมาเองอะ
โอ้เรามี50 strength เรา
แล้วคนที่ได้
อีกแค่50 strength นะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวก็ต้องแบบมีคูณ2แน่เลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเรื่องมันต้องมีคูณ2เลย
เขาซื้อไปสี่ชุดเลยครับ
เออ daily quest แล้วก็
ชุดเท่าไหร่ครับ
Pippi Poppa.
เป็นอันใหม่
Pippo Peppe.
ได้แล้ว ปีปีโปปาปีปีโปปาได้แล้ว
ก่อน
เดี๋ยวเราไป
แม่ถ้าแม่ไม่อยู่แม่ก็จะให้750
Brainrot City กันนะครับ
เพราะว่าเขาเคยซื้อเมื่อก่อนเขาซื้อเยอะน้อง
มาที่
อ้าวเราไม่จำได้เหรอ
อืม
ตอนนี้เรามาที่
ก็เหลือ750
Brainrot City อีกครั้งแล้วครับ แต่ครั้งนี้เราก็มี strength เยอะขึ้น แล้วก็มีคูณ2 XP อะครับ ตอนนี้เราได้บอมบานีกูซี่นี่มาแล้วครับ
Bombombini Gusini.
เรารอทองคำดีกว่า
โห แต่ว่าตอนแบบ
รางวัล
อันนี้ใช้ระบบใช้ในออเดอร์ฟรี 12 เดือน
ได้ตัวใหม่เลือดมันก็จะเท่าเดิมอะครับ
10 รางวัล
ไม่ คือแบบ เราต้องรอมันรีเลือดให้สูงก่อนอะ เดี๋ยวผมฟาร์มไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสู้บอสกันนะครับ เดี๋ยวดูผมตบแรงมากครับ เกือบ1 ล้านเลย200,000อ๋อ น่าจำผิดแหละ น่าไม่ใช่1 ล้าน โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวจะได้แล้ว เดี๋ยวผมจะฟาร์มอีกทีครับ เดี๋ยวก็เจอกันตอนผมถึง130 ล้านนะครับ ตอนนี้ผมถึง30 ล้านแล้วครับ33 ล้านนะครับ ต้องการอีกประมาณ2 ล้านกว่า หรือว่า2 ล้านถ้วนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวสู้บอสอีกไม่กี่ครั้งก็น่าได้แล้ว
Raccooni kuni kuni watermeloni.
โอ้ แค่ครั้งเดียวเองได้แล้วครับ โอเค ตอนนี้เราเป็น watermelon นี้เราเป็นแตงโม เราเป็นแรคคูนอยู่ในแตงโมครับ
Raccooni kuni kuni watermeloni.
โอเค เราจะไปโลกสามเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าโลกสามเป็นยังไง ไปเลยลีลา Desert นะครับ โอ้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาโชว์เต็มๆนะครับ บ๊ายบาย